สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับ เป็นคลิปวิดีโอวิเคราะห์กราฟทองคำรายสัปดาห์ ประจำสัปดาห์ ที่นะฮะวันจันทร์เลยก็คือวันที่ 13 ถึงวันที่ 18 5 วันนะครับ 5 วันนี้นะครับ จะเป็นการวิเคราะห์กราฟโดยรวมนะครับ เพื่อหาทิศทางการเล่นรายวัน ส่วน การเข้าราย ชั่วโมงหรือรายวันในแต่ละวันนั้นนะครับ สามารถติดตามได้ที่กลุ่ม ไลน์ Open Chat ครับ ซึ่งจะมี Signal นะครับ สัญญาณเทรดในส่วนของคู่ทองคำและคู่สกุลเงินฮะ จะแจ้งอยู่ในกลุ่มนั้นนะครับ ฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่าย สนใจเข้าร่วมกลุ่มก็คือ สามารถทักแชทที่เพจหรือกดลิงก์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลย แล้วก็ถ้าหากคลิปวิดีโอนี้ครับให้ความ มีความสำคัญนะครับ หรือให้ประโยชน์แก่ทุกๆท่านที่รับฟังอยู่ขอ เขาเรียกว่าขออะไรครับ ขอน้ำใจนิดนึงนะฮะ ช่วยกดแชร์กดไลค์ คลิปวิดีโอนี้ฮะ ให้คนที่ยังไม่รู้ได้รู้ครับ เพราะผมมาแบ่งปันนะครับ โอเค เข้าสู่เนื้อหากันเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ ใช้สูตรการวิเคราะห์แท่งเทียนขั้นสูงสุดครับ แดงก็คือ sell buy ก็คือเขียวนั่นเองนะฮะ ขั้นสูงสุดคืออะไร คือคุณต้องอ่านขั้นพื้นฐานให้เป็นนะครับ <coughs> ไม่ต้องไปพูดถึงขั้นสูงสุดแบบเทพหรอกฮะ แค่อ่านรู้ว่า buy แดงเขียวอะไรนะ buy เขียวแดง sell ได้เนี่ยก็ถือว่าทำกำไรในตลาดได้แล้วครับ กราฟทองกราฟ Forex ฮะไม่ต้องคิดเยอะนะครับ คิดเยอะแล้วไม่ได้กำไรไม่ได้ตังค์นะครับ อย่าเรียนเยอะฮะ เรียนแล้วต้องให้ได้ กำไรได้เงินด้วยนะครับ คอร์สนี้ฟรีครับผมไม่มีค่าใช้จ่ายนะฮะ แต่เอาเนื้อหา หลักหมื่นมาบอกกันเลย เพราะฉะนั้นครับวันนี้ฮะผมจะสอนตีเส้นแนวรับแนวต้านนะครับ จากเส้นนี้ฮะ โดยใช้กราฟเปล่านะ ไม่ใช้ indicator นะครับ เพราะว่าการใช้ indicator นะครับ เป็นสูตรวิเคราะห์นะครับ เฉพาะของ หลักสูตร Forex หลักสูตรการเทรด Forex แบบโจรสลัดนะครับ เราจะดูกราฟด้วยตาเปล่านะครับ คือจริงๆแล้วนะไม่ได้หวงอะไรหรอก แต่ไม่อยากให้ทุกคนใช้ indicator เข้ามาช่วยในการวิเคราะห์มาก เพราะฉะนั้นคุณต้องเข้าใจปัจจัยพื้นฐานก่อนว่าแนวรับแนวต้านจริงๆมันคืออะไร นะครับ ถ้าคุณมั่นใจเข้าใจนะครับ ถึงค่อยใช้ indicator เข้ามาช่วย นะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับท่านที่เริ่มต้นไม่ควรใช้ indicator ใดๆเข้ามาช่วยเลย คุณต้องเข้าใจกราฟเปล่าๆด้วยตาเปล่าๆของคุณก่อน นะครับ ถามว่ายากไหมก็ยากอะแหละนะฮะ ถ้าจะดูด้วยตาเปล่าไม่มี indicator มาช่วย แต่ถ้าคุณเก่งจากกราฟเปล่าด้วยตาเปล่าเนี่ยครับ ผมมั่นใจว่าพื้นฐานคุณต้องแน่นแน่นอนนะครับ โอเค นะ ทีนี้ครับ ให้เราสังเกตครับ กลุ่มแท่งเทียนครับ นี่กลุ่มแท่งเทียนฮะ บริเวณเนี้ย หนึ่งกลุ่ม เห็นไหมครับ ไปอีกฮะ นี่บริเวณนี้อีกหนึ่งกลุ่ม บริเวณนี้อีกหนึ่งกลุ่มนะครับ หมายความว่ายังไงครับ หมายความว่า <coughs> การที่แท่งเทียนครับ จะทำกลุ่มของโซนแท่งเทียนนะครับ จะทำกลุ่มของแท่งเทียนได้นั้นก็เพราะว่า นะฮะ มีการซื้อมีการขายบริเวณณราคานั้นๆ และไม่สามารถที่จะทะลุขึ้นและ ทะลุลงได้นั่นเองนะครับ จุดบริเวณนี้จึงกลายเป็นแนวต้านหรือแนวรับโดยกำหนดให้เส้นราคา 1839 ตรงนี้ครับ เป็นจุดศูนย์กลาง ไอ้เส้นที่อยู่ข้างบนบริเวณนี้เราเรียกมันว่าแนวต้านนะครับ ง่ายๆครับ และไอ้เส้นที่อยู่ข้างล่างแบบนี้เราเรียกว่า แนวรับนั่นเอง อ้าว แล้วตีตรงไหนล่ะนะครับ สูตรการ ตีกรอบตามหลักสูตร Forex แบบโจรสลัดนั้นนะครับ กำหนดให้ มีจุดสัมผัสของปลายไส้แท่งเทียนครับ แบบนี้เนี่ย นะครับ ไม่ต่ำกว่า 3 จุดหรือ 3 แท่งขึ้นไป นะครับ ถึงใช้เป็นแนวรับแนวต้านได้ นี่เลย นี่นะ นี่ตรงนี้ฮะ ลองดูครับตรง 1836 นะครับ 1 เป็นจุดตัดจุดรับกี่เส้นนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14นะครับ มากกว่า 3 เส้นไหม นะ มากกว่า 3 เส้นไหม และมีการยืนเหนือ ราคา 1839 หรือไม่นะครับ ถ้าใช่ นี่คือแนวต้านครับ ที่ค่อนข้างมีความแข็งแรง เพราะอะไรฮะ มี อะไรนี่ มีอะไรครับ มีกลุ่มแท่งเทียนที่อยู่ด้านบน ซึ่งไม่สามารถลงมาข้างล่างได้ และมีกลุ่มแท่งเทียนที่อยู่ข้างล่าง ซึ่งไม่สามารถทะลุขึ้นไปข้างบนได้นั่นเอง นะครับ ตรงนี้จึงกลายเป็นแนวรับและแนวต้านที่สำคัญอย่างมีนัยยะสำคัญด้วยนะครับ ส่วนเรื่องความหยาบของรายละเอียดราคานะครับ แนว Time Frame Day นั้นอาจจะไม่ละเอียดเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่ Time Frame เล็กๆครับ เพื่อหาราคาที่ละเอียดและแม่นยำของ Time Frame Day นั่นเอง นะครับ เราก็ขยับแนวรับครับนี่ฮะตรงนี้ นี่สิสัมผัสหลายจุดมากเลย1829ตรงเนี้ยเนี่ยบริเวณเนี้ยครับ เนี่ยคือแนวรับตรง1864คือแนวต้านกราฟอยู่ตรงกลางณเวลานี้ครับ เราจะสังเกตได้ว่าราคาของแท่งเทียนครับค่อนข้างที่จะอยู่บริเวณแนวรับ นะครับ เพราะฉะนั้นฮะถ้ากราฟอยู่แถวๆบริเวณแนวรับนะครับเราก็จะเน้น buy นะครับเน้น buy เล่นง่ายๆนะครับยังไม่ต้องดูพวก indicator พวกเส้นใดๆนะครับไม่ต้องสงสัยนะครับผมยังไม่สอน เดี๋ยวให้เก่งๆก่อนนะครับติดตามกันไปเรื่อยๆก่อนแล้วผมจะค่อยๆสอนเรื่อยๆนะครับ ทีนี้ครับ นี่เลยเมื่อมีแนวรับที่1ครับเราต้องหาแนวรับที่2ครับเพื่อที่เราจะใช้ confirm กรณีที่ แท่งเทียนนะครับหรือกราฟนะฮะเหวี่ยงทะลุลงมา1829เราสามารถใช้เป็นจุด confirm จุด TP ได้ณบริเวณราคา1810ตรงนี้ครับ นี่เห็นไหมครับผมจะไม่ตีหลายเส้นนะวันนี้นะเพราะว่า อธิบายแบบ ละเอียดนะครับต่อไปครับถ้าเกิดว่าราคาทะลุนะทะลุบริเวณ1864ตรงนี้ล่ะจะทำยังไงนะครับผมมองเห็น เส้นราคาแนว ต้านอีกหนึ่งแท่งตรง1851ฮะ นะฮะจะเห็นไหมครับว่าราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นยังไงฮะ1848 1234นะครับ56ฝั่งซ้ายด้วย นะครับค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่ามีความสำคัญเหมือนกันบริเวณนี้นะครับ ก็เลยตีไว้อีกหนึ่งเส้นนะครับเพื่อเป็นจุด confirm PA buy และ PA sell หรือเป็นจุด confirm จุด TP และจุด SL นั่นเองแนวรับแนวต้านมีความสำคัญแบบนี้ครับ เปรียบเสมือนเป็นลู่วิ่งนะครับของถนนครับและเราเนี่ย PA เนี่ยเป็นรถนะ ให้มันไม่นอกกรอบนะครับเห็นไหมครับว่าบริเวณเนี้ย1894ตรงเนี้ยถือว่ามีอีก โซนแนวต้านอีก1จุดนะครับบริเวณนี้นะฮะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาวางเส้นลงไปก่อนเลยนะครับ แบบนี้เลยนี่นะครับนี่ โอ้โหตรงนี้ค่อนข้างที่จะเป็นโซนหนาแน่นนะตรงนี้นะ เราชัวร์ดีกว่านะครับ บริเวณนี้ฮะ นี่1891บริเวณนี้ครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปขยับใน time frame ที่เล็กลงโอเค นะครับเมื่อเรารู้ว่ากราฟอยู่บริเวณแนวรับนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะฮะดูทิศทางง่ายๆครับเขียวคือ buy นะครับ แดงคือ sell มาดูกันครับว่าวันจันทร์จะมีแท่ง gap หรือแท่งอะไรหรือไม่นะครับ จะอาจมี gap กระโดดขึ้นไปยืนเหนือ 1848 หรือ gap ขา sell กระโดดลงมาที่ 1829 นะครับ กราฟหน้าบริเวณนี้ครับคือนะครับจะสังเกตได้ว่า 2 แท่ง 3 แท่งแล้วนะครับ ไม่สามารถที่จะทะลุ 1864 1810 ได้นะบริเวณนี้ครับ หมายความว่าตอนนี้ครับกราฟอยู่ในช่วงของการ sideway ครับ sideway ของอะไรฮะ เดี๋ยวไปดู time frame week ครับ time frame week นะครับ อยู่ในช่วงของการสไลด์ราคาลงฮะ การทำราคาลงฮะ โดยการเดี๋ยวผมจะใช้ trend line ให้ดูนะครับ นี่เลยนะครับ ตรงนี้นะ นี่คือ trend line ใน time frame week ครับ ถามว่านะเทรนนี้เป็นเทรนลงนะครับ ในส่วนของ time frame week ครับ และมีโอกาสกลับขึ้นมาทดสอบ trend line ตรงนี้หรือไม่มีนะครับ แต่อาจจะไม่ใช่อาทิตย์นี้หรืออาทิตย์หน้านะครับ เพราะว่ากราฟเนี่ยนะ จะ sideway เรื่อยๆนะครับ จะ sideway เรื่อยๆนะฮะ จะออกข้างนะครับ จะออกข้างนั่นเองนะครับ จะออกไปทางขวาแบบนี้ฮะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราได้แนวรับแนวต้านในส่วนของ time frame day แล้วเนี่ยเราก็เล่นอยู่ในกรอบด้วยความปลอดภัยนะครับ ต่อไปครับ ดูกลับมาดูที่ time frame day ฮะ เราไปเห็นแล้วแหละว่า time frame week มันสไลด์ลงนะครับ มีการพักตัวลงมานะครับ หรือเป็นอาจจะเป็นเทรนลงนะครับ อย่างนี้ฮะ เราไม่ได้เล่น time frame week นะครับ แต่ถ้ามองจาก time frame week แล้วเนี่ยคือตรงนี้ฮะ เป็น PA sell นะครับ แต่ไม่สวยงามนะครับ ก็จะต้องมี PA ซ้อนซ้อนซ้อนกันเพื่อ confirm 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 ลงมาครับ และในส่วนของการทำ high หรือทำ low นะครับ ตรงนี้ก็เป็นการทำ high จุดที่ 2 ที่ไม่ต่ำกว่าที่ไม่สูงกว่า high จุดแรกครับ ก็เลยกลายเป็นเขาเรียกว่าสามารถใช้ trend line ในการสัมผัส trend นะครับ ที่เป็น trend downtrend ได้นะครับ นี่ฮะ ประมาณนี้ อันนี้ตีคร่าวๆนะ ผมไม่ได้สอนเรื่อง trend line นะครับ ผมยังไม่สอนนะครับ ผมแค่ตีให้ดูเฉยๆนะครับ ว่ามันเป็นเทรนขาลงอย่างเห็นได้ชัดนั่นเองนะครับ ไม่สอนนะเรื่อง trend line นะฮะ โอเค ต่อไป time frame week ครับ time frame week เออไม่ใช่ time frame day ครับ เรารู้ละพอตี trend time frame week มา time frame day เห็นชัดเลยเห็นไหมฮะ เห็นไหมเครื่องมือช่วยง่ายก็จริงนะครับ แต่ว่า เราก็ต้องเข้าใจปัจจัยพื้นฐานของกราฟก่อนนะครับ เข้าใจเครื่องมือพื้นฐานของกราฟก่อน โอเคครับ เมื่อเราได้ในส่วนของ time frame day แล้วต่อไปเข้าไปดูที่ time frame H4 ครับ time frame H4 ครับ เราจะเห็นได้ว่านะครับ เส้นที่เราตีนะครับแถวๆนี้ฮะ ค่อนข้างที่จะยังไงฮะ ไม่ค่อยจะสัมผัสใน time frame H4 เลย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เราต้องมาขยับครับ ตรงนี้ครับ เราขยับมาเป็น 1860 นะครับ และเราเพิ่มอะไรครับ เพิ่มแนวต้านขึ้นมาบริเวณนี้อีกครับผม ณ บริเวณนี้ฮะ 1871 1870 ครับ 1860 ครับ และบริเวณนี้ครับ 1848 นะครับ ตรงนี้นี่นะครับ แล้วก็ 1829 เราก็มาขยับนิดหน่อยเองครับ ไม่ได้ตีใหม่นะ แค่ขยับนิดหน่อยครับ ให้มีจุดสัมผัสมากขึ้นนะครับ เพื่อจะได้รับรู้แนวรับแนวต้านที่แข็งแรงนั่นเอง ตรงนี้ก็ขยับมาเป็น 1815 ครับ และข้างล่างครับ เราต้องหาแนวรับเพิ่มนะครับ เพราะว่าไกลไปนะครับ ไกลไป ตรงนี้คือโซนแนวรับนะครับ 1804 1815 นะครับ ผมตีตรงไหนครับ ก็ตรงที่บอกครับ ว่ามีจุดสัมผัสของปลายไส้แท่งเทียนมากกว่า 3 จุดขึ้นไปนะครับ จะสามารถ confirm เป็นเขาเรียกว่าจุดอะไรฮะ จุด TP ในกรณีเราเล่นขา sell หรือจุด confirm PA buy ในกรณีเราเล่นขา buy นั่นเองนะครับ โอเค นี่คือแนวรับแนวต้านและของ Time Frame H4 ครับ จะเห็นว่าณปัจจุบันนี้ครับ กราฟฮะ วิ่งอยู่ในกรอบ ตรงนี้ฮะ ยังไม่ไปไหนเลย ฝั่งซ้ายและฝั่งขวามีการ sideway ของแท่งเทียน Time Frame H4 ครับ ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับการที่จะหาเทรนที่ชัดเจนหรือนะหาจุดเข้าที่สามารถทำกำไรได้เยอะๆครับ เราจะต้องรอ PA buy ที่ยืนเหนือ 48 หรือรอ PA sell ที่อยู่ต่ำกว่า 1830 ครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ นี่คือกราฟใน Time Frame H4 ครับ จะมีความกว้างของกราฟหรือระยะทางของการวิ่งแตกต่างกันออกไป ผมเคยบอกแล้วว่าแต่ละ Time Frame ฮะ แต่ละ Time Frame มีระยะทางของการวิ่งแตกต่างกันออกไปนะครับ Time Frame Day วิ่งกี่จุด Time Frame H4 วิ่งกี่จุด Time Frame H1 วิ่งกี่จุดนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างครับ ถูกมาประมวลผลในเป็นการวิเคราะห์กราฟทั้งหมดครับ ถ้าเกิด Day เกิด PA กราฟจะวิ่งเท่าไหร่ ถ้า H4 เกิด PA กราฟจะวิ่งเท่าไหร่ ถ้า H1 เกิด PA กราฟจะวิ่งเท่าไหร่ ไม่มีนะครับ ทองบินทองทุบในระบบเรานะครับ ไม่มีนะฮะ ไม่มี เพราะฉะนั้นแล้วการที่ทองจะขึ้นหรือจะลงนะครับ ทองจะขึ้นหรือจะลงขึ้นอยู่กับ รูปแบบ PA ที่เกิดขึ้นแต่ละ time frame ครับ นะถ้า time frame H4 ก็วิ่งเยอะหน่อยครับ ถ้า time frame H1 ก็วิ่งน้อยหน่อย ถ้า time frame day เกิด PA ปุ๊บนะครับ ก็คือวิ่งกันแบบ เป็นแสนจุดนะครับ อันนี้คือสายเทคนิคนะครับ เพราะว่า เราไม่ใช่สายข่าวนะครับ คือรูปแบบการเทรด Forex มีหลายรูปแบบแหละนะครับ เราก็ไม่ก้าวก่ายแต่ละรูปแบบครับ แต่เราเนี่ยเราอยู่ในสายเทคนิค นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะฮะ เราจะไม่เอาระบบอะไรเลย เข้ามายุ่งวุ่นวายในสมองเราครับ มันรกสมองนะครับ รู้มากก็ไม่ได้กำไร ไม่รู้เลยก็ขาดทุนนะครับ เพราะฉะนั้นรู้แต่พอดีพองามทำกำไรแล้วออกจากตลาดครับ อย่าไปหมกมุ่นมากนะครับ ทีนี้ฮะ เมื่อเรารู้ time frame H4 แล้วนะครับ เราดูแล้วว่า time frame H4 อยู่ในกรอบครับ กรอบ sideway แบบนี้ครับ เราก็ใช้ H1 ครับ ในการหาจุดเข้าจุดออกและจุด TP ครับ นะถ้าเราจะเล่นอย่าง buy สบายใจต้องยืนเหนือ 44 นะครับ ถ้าเราจะเล่นอย่าง sell สบายใจต้องยืนต่ำกว่า 30 แบบนี้ครับ ให้เข้าใจตามนี้ฮะ ทีนี้ฮะ รอดูที่ time frame H1 ครับ เราจะเห็นว่ากราฟอยู่ในกรอบตรงนี้จริง ๆ เลยนะครับ อยู่ในกรอบ 1844 1830 ตรงเนี้ย นะ มาเป็นเวลา นานมากๆนะครับ นานมากๆเลย เนี่ย หลายแท่งเป็น 10 แท่ง 20 แท่งนะครับ วัน 2 วันแล้วนะฮะ อาจจะรอการระเบิด ผมบอกแล้วว่าเทคนิคการเล่น sideway ครับของเราฮะ มีรูปแบบและเทคนิคการเล่น sideway แบบนี้เสมอๆครับ นี่เดี๋ยวผมจะมาอัดคลิปอีกคลิปหนึ่งเกี่ยวกับ PA ตัวนี้ครับ ที่เราเข้าออเดอร์ buy เมื่อวันศุกร์ครับ แล้วก็ขึ้นมา TP ที่ 1845 นะครับ ที่ผมบอก กราฟเลยไปถึง 1847 ไม่เป็นไรครับ เราเอาชัวร์ฮะ เราไม่เอาปลายไม้เพราะบางทีมันไปไม่ถึงไง นะครับ เราก็ TP แค่ 1845 ก็พอนะครับ ทีนี้ครับ เราก็ดูแล้วว่านะครับในส่วนของ time frame H1 นั้นนะครับ เราได้กรอบแล้ว ไม่ต้องคิดอะไรมากครับ เมื่อ กราฟแท่งเทียนครับ ยืนอยู่ใต้แนวต้านครับ และเกิด PA buy ครับ เราจะ sell ลงมา เมื่อกราฟครับแท่งเทียนครับ ยืนอยู่เหนือแนวรับครับ 1830 และเกิด PA buy ตามหลักสูตร Forex การเทรดแบบโจรสลัดครับ มี PA buy 5 รูปแบบและ PA sell 5 รูปแบบนะครับ มีอธิบายเป็นรูปภาพและอะไรฮะ และวิดีโอทั้งหมดเลยติดตามได้ใน YouTube และหน้าเพจ นะครับ หน้าเพจของเรานะครับ ตามล่าขุมทรัพย์ตลาด Forex ครับ เมื่อเกิด PA นะครับณนะกรอบไม่ว่าจะเป็นแนวรับหรือแนวต้านครับ ถ้าตรงระบบครับ กราฟไปแน่นอน แต่คุณต้องมี SL หรือ TP ครับ ถ้าคุณไม่มี SL หรือไม่มี TP คุณจะโดนลากนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นครับตอนนี้ครับสังเกตง่ายๆ เอ้ามันทำ PA sell ลงมาแล้วนี่ มันเป็น PA sell ที่ไม่สวยงามครับ หมายความว่ามันจะลงมาแค่นี้แหละนะครับ คือตอนนี้กราฟมันอยู่กลางกรอบนะครับ เราไม่ควรเข้านะ เพราะถ้าเกิดเราเข้า sell ต่อโอกาสที่กราฟจะเด้งขึ้นไปทำ PA sell อีกครั้งหนึ่งแล้วลงมานั้นมีเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นกรอบจะต้องแม่น แล้วถ้าเกิดว่ารู้ว่าจะเด้งขึ้นไปขนาดนั้น เราก็ใส่ buy ขึ้นไปสิแง่นะครับ อย่าทำนะครับ เพราะโอกาสที่มันจะเหวี่ยงลงมานะครับทำ PA buy ตรงนี้แล้วขึ้นไปใหม่ก็มีนะครับ เราจะไม่โดนลาก เราจะไม่เข้ามั่ว เราจะไม่เข้ากลางกรอบ เราจะไม่กระโดดเข้า เราจะเข้าโดยให้เกิด PA ชัดๆ แบบนี้ครับ และเราจะรอเข้าในแท่งถัดไป ไอ้เกิด PA แบบนี้แล้วไหลลงมาเรื่อยๆ เราจะไม่เข้าเด็ดขาดนะครับ เพราะมันจะทำให้เราเสียเงิน ใครอยากเสียเงินก็เข้าได้เลยนะครับ ผมไม่อยากเสียเงินนะครับ แม้แต่บาทเดียว เพราะฉะนั้นแล้วผมก็เลยรอครับ ชัดๆ อัดให้มิด รอใจเย็นๆ เข้าในจุดที่เราเข้าใจนะครับ เข้าในจุดที่เราสามารถบริหารพอร์ตได้นะครับ แล้วก็ปั้งเข้าไปเลย ทีเดียวอิ่มนะครับ เอาให้อิ่มนะครับ กินข้าวแต่ละทีเอาให้อิ่ม อย่าตักหลายทีฮะ เดี๋ยวมันจะอ้วกนะครับ นึกถึงเวลากินข้าวนะ ผมก็อุปมาอุปไมยนะครับ ยกตัวอย่างให้ฟัง ที่อ้วกแล้วไม่ใช่อะไรครับ จุกครับ จุกจากการติดลบครับ ลุงงี้ไม่น่าเข้าเลย อย่างเงี้ยครับ ลุงงี้เชื่อโค้ชก็ดีหรอก ลุงงี้โอ้กราฟอยู่กลางกรอบไม่น่าเข้าเลย ลุงงี้เชื่อโค้ชก็ดี ลุงงี้ไม่น่าเข้า buy เลย ลุงงี้ไม่น่าเข้า sell เลย เพราะกราฟ Forex ไม่ 100% เพราะฉะนั้นเราต้องรอ 100% ตรงระบบครับ เรามีระบบแล้ว เราต้องเอาระบบเข้าไปใช้ สิ่งที่ผมสอนฟรีๆใน YouTube หรือในเพจนั้น ค่อนข้างที่จะเป็นความรู้เยอะเลยนะครับ จับต้นชนปลายให้ถูก ผมไม่ได้สอนมั่วนะครับ ผมก็สอนไปเป็นเรื่องๆเรื่องๆเรื่องๆพยายามทำความเข้าใจในแต่ละเรื่องครับ จะทำให้ทุกคนทุกท่านสามารถอยู่ในตลาด Forex ได้นะครับ และทำกำไรได้ ไม่ต้องเหมือนใครหรอก ผมไม่เคยยกตัวอย่างใครนะครับ ผมยกตัวอย่างผมนี่แหละ ทำกำไรได้เหมือนผมแหละนะครับ นะ ผมไม่มีไอดอลนะ ไม่มีครูบาอาจารย์อะไรนะ ในตลาด Forex นะครับ ผมเป็นตัวของผมเอง แล้วก็ระบบผมก็คือระบบเทรด Forex แบบโจรสลัดนะครับนะท่านที่ติดตามอยู่ในกลุ่มก็จะรู้ดีว่าค่อนข้างผมเนี่ยจะค่อนข้างที่อยู่ในระบบมากๆ เพราะอะไรฮะ เพราะว่าผมเนี่ยเอากำค้าง เพราะว่าผมเนี่ยนะครับเจ็บตัวบ่อยแล้วนะ เจ็บตัวบ่อยแล้ว ผมก็เลยไม่อยากจะเจ็บตัวอีกครับ ผมก็เลยอยากอยู่ในระบบมากกว่านะครับ รอในจุดที่ใช่แล้วก็ทำกำไรครับ โอเคนะครับ ในส่วนของ time frame H1 ฮะเราก็รู้แล้วว่า นะเราก็รู้แล้วว่าณตรงนี้ครับนี่ กราฟอยู่กลางกรอบเพราะฉะนั้นวันจันทร์ครับเราจะต้องรอกราฟขึ้นไปชิดฝั่งใดฝั่งหนึ่งครับเราถึง buy หรือ sell ทำไมเราถึงเล่นแบบนี้ล่ะก็ time frame ใหญ่มัน sideway มันเล่นง่ายครับ time frame ใหญ่ time frame day time frame week มัน sideway มันถึงเล่นแบบนี้ได้ถามว่าถ้าเกิดมันเป็นเทรนเราไม่สามารถเล่นแบบนี้ได้เลยนะครับเราต้องหาจุดเข้าและจุดออกครับโดยการใช้ trend line หรือการใช้แนวรับแนวต้านหรือการใช้ MACD หรือการใช้เส้น EMA เข้ามาประกอบครับแบบนี้ฮะผมถึงอธิบายกราฟโดยที่ไม่ต้องใช้ indicator ไงเพราะผมรู้ว่ากราฟมัน sideway indicator เนี่ยพวกนี้บางทีนะใช้ไม่ได้นะครับในกรณีกราฟ sideway นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราอ่านกราฟออกว่ามันเป็น trend sideway หากรอบรับหากรอบต้านแม่นๆครับ เราก็จะยังไงฮะ สามารถทำกำไรได้เดี๋ยวผมมีวิดีโอเยอะแยะเลยที่จะลงนะครับยังไงก็ทบทวนวิดีโอ บทนี้ครับ นะเอาง่ายๆฮะถ้ากราฟทะลุแนวรับลงมาตรงนี้ก็จะไปแนวรับต่อไปถ้าละกราฟทะลุแนวต้านตรงนี้ขึ้นไปครับกราฟก็จะทำ PA buy อยู่ตรงเหนือ1844แล้วเราก็ไป buy ที่แนวต้านต่อไป buy ที่แนวต้านต่อไปอย่างนี้นั่นเองง่ายๆครับแบบนี้ครับไม่มีอะไรเยอะเลย สำหรับการเล่นแบบทั้งตามเทรนสวนเทรนและการเล่นแบบ sideway ครับ โอเคสำหรับคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์ต่อสมาชิกใหม่หรือท่านที่อยู่ในตลาด Forex ใหม่ๆที่แสวงหาความรู้ใหม่ๆนะครับแล้วก็เป็นความรู้ที่ เป็นพื้นฐานแต่ผมจะอธิบายอย่างละเอียดนะครับ ก็สามารถติดตามได้นะครับโดยไม่มีการเสียค่าใช้จ่ายครับขอกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์สักนิดนึงครับเพื่อเป็นประโยชน์หรือเป็นกำลังใจหรือคอมเมนต์บอกได้ครับว่าผมผิดพลาดตรงไหนนะครับผมจะได้นำไปแก้ไขปรับปรุงนั่นเองนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ ขอลากันไปก่อนนะครับอย่าลืมทบทวนวิดีโอเยอะๆนะครับจะทำให้ทุกท่านอยู่ในตลาดและทำกำไรได้แน่นอนเพราะว่าผมใช้วิธีนี้ในการทำกำไร นะครับผมทำได้คุณทำได้เราทำด้วยกันได้ทุกคนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ